เรื่องรักต้องเลือกกราบขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับต้อนรับกับพระเอกผู้นำทีมงาน เจ้าของเสียงเพลงศรพระราม ตอนนี้เลย5 ล้านวิวไปแล้ว ช่วยกันสนับสนุนต่อไปนะครับ และติดตามไปด้วยพระเอกหลานชายของศรรามครับ น้องรถเบนซ์หรือพระเอกเนื้อหอมพระเอกเพชรรองพระเอกราชนะครับทายาทของน้องน้ำเพชรพระเอกน้องปิ๊กพร้อมด้วยดาวตลกน้องเต๋าหรือน้องอโนไทยเนกราบและน้องฟ้องลูกแม่ฝ้ายนี่หรือน้องประกิต
เชิญท่านพิรมชมศรรามพระเอกมาทองคำแก้มขาวผู้ชมคืนนี้มีหนุ่มสาวกำลังพราวสะพรั่งในแต่ละวันของขวัญฟ้าอยู่แต่ในป่าพงไพรไรแสงสีมีฟ้าใสธรรมชาติเรียงรายหน้าหลังตั้งแต่กำเนิดเกิดมานี้เห็นมีแต่พี่อ้ายวันเราคงจะอยู่คู่กันสองคนบุกบันสรรสร้างแต่มีสิ่งหนึ่งพึงให้คิดเสมือนเป็นปริศนาคือสร้อยคล้องคอของข้าใครรู้ที่มากันบ้างช้างสามเสียน สื่อถึงอะไร คิดแล้วแปลกใจ เสียจัง
ผมไม่รองน้องกราบขอบคุณครับท่านที่มา ผมเพชรรองรานตามอบความหันษาเกษตรมาเป็นครูผู้สอนให้เราสอนได้รัก มนรักให้จดจำบทร้องรำทุกเพลงทั้งบีเอ็มรถเบนซ์จะร้องเพลงไปกับตา ต้องมองรานอยู่บนฟ้าสายเลือดของตา คนเข้มน้ำเพชรศรรามน้ำเพชรตามด้วยรถเบนซ์บีเอ็ม
ถูกใจขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ
เรา ติวมโนสัมโมทนี
อ้าว
เรียนเรื่องใหม่แล้วไม่เป็นไร
ขอบคุณพี่ดวงนะครับ
ติเตียวมโนสัมโมทนี ด้วยสุนทรียรส
น้องเบน
ผมขออวยพรเป็นกลอนสด ให้ท่านทั้งหมดอย่านายแดงข้าวของมันแพงแต่ทุกประเภท แต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพงแน่ไปลองสักท่อนโอ้โอ้รับรางวัลเร็วนู่นรับรางวัลลุกไปรับรางวัลไปมันจะง่วง ไปเลยไป เอาไปลุกลุกเอาศรรามไปไหนวะเนี่ย
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับที่มอบให้กับพระเอกศรรามหรือว่าน้องแบงค์แล้วก็น้องรถเบนซ์พร้อมด้วยดาวตลกน้องเต๋าแล้วก็
ง่วงแล้วหน้าง่วงแล้ว
เอาโชว์หน่อยจะได้หายง่วง
เอามาลงไป
เฮ้ย
เอามาเอ้ย ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอลานิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
โอ๊ก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
มอบให้กับน้องเต่าน้องโฟก
เป็นไงบ้าง สวัสดีจ้าพี่ไอ้วัน
สวัสดีขวัญฟ้า
รับรางวัล
ขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้ขวัญฟ้าตื่นมาไม่เจอพี่ไอ้วันอีกแล้วพี่ไปไหนมาเหรอพี่
นี่ ไม่รู้เนี่ยวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยเลี้ยงแต่หลาน พอขวัญฟ้าโตก็มีหลานให้เลี้ยงอีกโน่นไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
รับรางวัลให้มันเสร็จๆก่อนได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ทั้งหมดเลยเหรอครับให้ทั้งถุงเลยใช่ไหม ของผม อันนี้ของโฟกเดี๋ยวผมเก็บให้ ขอบคุณครับ อันนี้ของผมใช่ไหมครับ
เดินไปไหนแล้วนะพี่
เฮ้ยเดินไปไหนแล้วเฮ้ย
ไอ้หนู
อ้าวริมโน้นล่ะไปรับก่อนเดินไปไป
อ๋อ
ตามมา เอ้ย
เดี๋ยวพี่ กลัวจะวิ่งเลยไปจังเลยเนี่ย ขอบพระคุณนะครับขอบคุณของเล่นและก็รางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอเวลากันที่นะครับขอบคุณรางวัลหน้าเวทีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ที่มอบไปกับเด็กศรรามของเรา ขอเวลากันนิดนึงครับสำหรับฉากนี้นะครับ
ขอบคุณครับ น้องอายนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้
เมื่อเช้าพี่ไอ้วันไปไหนมานะพี่
เมื่อเช้าพี่เหรอที่ไม่อยู่เนี่ยพี่
ใช่พี่ไปไหนมา
ไปหาพ่อมาน่ะไปคุยกับพ่อแกบ้างกลัวแกจะเหงา
อะไรพี่ไปหาพ่อแต่ว่า พ่อน่ะเขา
ไม่
เสียไปตั้งนานแล้วนะพี่นะ
พ่อเสียไปตั้งนานแล้วก็จริงแต่ว่าความดีที่พ่อกับความ
พี่คิดถึงพ่อใช่ไหม
ใช่คิดถึงพ่อ
ขวัญฟ้าน่ะอิจฉาพี่จังเลยนะพี่ไอ้วันพี่ไอ้วันได้เห็นทั้งหน้าพ่อและก็หน้าแม่แต่ขวัญฟ้าเกิดมาไม่ทันได้เห็นหน้าพ่อกับแม่เขาก็มาจากไปซะก่อน แต่ก็ยังดีนะที่ขวัญฟ้าน่ะมีพี่ไอ้วันเป็นพี่ชาย คอยดูแลขวัญฟ้าเลี้ยงขวัญฟ้ามาจนโตเป็นหนุ่ม ขอบคุณครับ เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่และก็เป็นทั้งเพื่อน ให้กับขวัญฟ้า มอบความอบอุ่นให้กับขวัญฟ้ามาโดยตลอดโดยที่ไม่บ่นเหนื่อยเลย
อ่า
จนตอนนี้ขวัญฟ้าน่ะ โตเป็นหนุ่มอายุครบ 20 ปีแล้ว ขวัญฟ้าคิดว่านะ
จะไปไหน
ขวัญฟ้าน่ะต้องหางานทำเลี้ยงพี่อ้ายวันบ้างแล้วล่ะ
โอ้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ครับ
คืออะไรอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้ย ไม่เป็นอะไรเล่นลิเกเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เห็นไหม พี่ไอ้วันนี่ขยันจริงๆนะ
ขยันอะไรอ่ะ
ขนาดตัวเองไม่ค่อยว่างนะ แต่ก็ยังรับจ็อบรับเลี้ยงเด็กเนี่ยเห็นไหม
ใช่พี่
ทำไมพี่ขยันขนาดนี้เนี่ย
ทำก็ไม่ได้ทำต้องมาช่วยเขาเลี้ยงอีกคนเนี่ย
อย่างน้อยก็ได้ค่าจ้าง
อ่า
นะแล้วพี่ก็เอาค่าจ้างเนี่ยมาเลี้ยงขวัญฟ้าแล้วก็น้องชายเนี่ย
อ่า
ขวัญฟ้าอยากจะรู้ว่าสร้อยช้างสามเสียนเส้นนี้ พ่อน่ะเขาเคยบอกพี่บ้างหรือเปล่าว่าเขาได้สร้อยเส้นนี้มาจากไหนแล้วมันมีความเป็นมาอย่างไรบ้างอะพี่
สร้อยช้างสามเสียนที่ขวัญฟ้าใส่นะพี่ไม่รู้หรอกว่าความเป็นมานะมันเป็นยังไงแต่พ่อเคยบอกเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงสร้อยเส้นนี้เนี่ยก็อย่าเอาไปขายกินเด็ดขาด
อ๋อแสดงว่ามันก็ต้องความสำคัญมากๆถ้างั้นขวัญฟ้าเนี่ยจะเก็บแล้วก็รักษาให้ดีที่สุดเลยสักวันหนึ่งก็คงจะได้รู้เองว่าสร้อยเส้นนี้มันมีความเป็นมาอย่างไง
อ่า แต่
และนี่ล่ะเราชื่ออะไรรูปหล่อ ชื่อชู่เหรอ
ไม่ใช่เขาลองใหม่
ไม่ใช่
กำลังจะถามเลยว่าชื่อสะกดยังไงชื่ออะไรครับ อยากชื่ออะไรก็ชื่อเลยลูก ชื่ออะไร
บุญทิ้งพี่ ชื่อบุญทิ้ง
ชื่อน้องบุญทิ้ง
บุญทิ้ง
แล้วเนี่ยชื่ออะไรอะพี่
นั่น
อันนี้ ปกิจ
ชื่อน้องอยู่ไม่สุข
ชื่อน้องปกิจ
น้องประกิตเหรอประกิตโชว์ได้ไหมพี่
ปกิจโชว์ได้อยู่นะ
ได้ใช่ไหม
ได้มาเอ้าตอนนี้ปกิจออกแล้
เอาละครับเฮ้ย
ว
เฮ้ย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  เฮ้ย
เสร็จแล้วหมดรอบแล้ว
โน่นรับรางวัลรับรางวัล
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับรางวัลมอบไปกับน้องสุกิจและก็น้องเต๋า
วันนี้เนี่ยพี่ตั้งใจนะว่าพี่จะไปหางานทำแล้ว